สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาทบทวนเนื้อหากันในบทที่ 4 นะคะ บทสุดท้ายของในรายวิชานี้นะคะ ในตอนแรกนี้นะคะก็คือในเรื่องของสมการเคมีนะคะ สมการเคมีคืออะไร สมการเคมีเราก็มาเขียน แทนที่เราจะพูดเป็นการบอกว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นยังไงเป็นยาวๆเนาะแล้วก็เขียนให้มันอยู่ในรูปของสมการสั้นๆเข้าใจง่ายนะคะ ซึ่งในสมการเนี่ยจะมีองค์ประกอบง่ายๆก่อนเลยนะคะ ก็คือสมมุตินะคะเราก็นำสาร A ทำปฏิกิริยากับสาร B เกิดเป็นสาร C และสาร D ซึ่ง A กับ B นะคะเราจะเรียกว่าเป็นสารตั้งต้น ส่วน C กับ D นะคะเราจะถือว่าเป็นสารผลิตภัณฑ์ นะคะ สารตั้งต้นจะอยู่ทางด้านซ้ายและสารผลิตภัณฑ์จะอยู่ทางด้านขวานะคะนี่คือสารตั้งต้นและนี่ก็คือสารผลิตภัณฑ์นั่นเองคราวนี้ในสมการเคมีเนี่ย มันบอกแล้วว่าฝั่งนี้คือสารตั้งต้นอีกฝั่งหนึ่งคือสารผลิตภัณฑ์นะคะแล้วมันยังบอกสถานะของสารด้วย บอกสถานะ ของสารโดยการที่เราใส่วงเล็บไปอย่างเช่น A วงเล็บ S บวก B วงเล็บ AQ เกิดเป็น C วงเล็บ G แล้วก็บวก D วงเล็บ L อ่ะคราวนี้พวกนี้มันหมายถึงอะไร นะคะถ้า S คือของแข็ง S ก็คือของแข็ง L ก็คือของเหลว G ก็คือแก๊ส และ AQ คือสาร ละลาย น้ำนะคะต่อไป สัญลักษณ์ที่บอกว่าปฏิกิริยาเนี่ยมีตัวเร่งหรือไม่มีตัวเร่งนะคะเราเนี่ยก็จะเขียนตัวเร่งนะคะไว้บนลูกศรอย่างเช่น A บวก B เกิดเป็น C บนลูกศรเขียนตัว x ไว้แบบนี้แสดงว่าปฏิกิริยาเนี่ยมี x เป็นตัวเร่ง แบบนี้เลยนะคะเขียนบนลูกศรแบบนี้แสดงว่าเป็นตัวเร่งแต่ถ้าเปลี่ยนจากตัวเร่งเป็น ใช้ความร้อนนะคะใช้ความร้อนเราก็ A บวก B เกิดเป็น C เขียนเป็น เขียนบนลูกศรเหมือนกันแต่เมื่อเป็นความร้อนนะคะสัญลักษณ์ของมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะสามเหลี่ยมแบบนี้แสดงว่ามีการใช้ความร้อน และสุดท้ายนะคะข้อที่5นะคะก็คือ นะคะก็คือ 5นะคะก็คือการใช้สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าดูดหรือคายพลังงานนะคะถ้าดูดพลังงานเป็นอย่างไร นะคะดูดพลังงานเป็นอย่างไรถ้าสมมุติว่า A ทำปฏิกิริยากับ B แล้วบวก พลังงานเกิดเป็น C แบบนี้คือปฏิกิริยา ดูดพลังงาน ใช่ไหมคะถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานพลังงานจะอยู่ฝั่งสารตั้งต้นนะคะแบบนี้คือดูดพลังงานแต่ถ้า เปลี่ยนใหม่เป็น A บวก B เกิดเป็น C และบวกกับพลังงาน แบบนี้หมายความว่าเป็นปฏิกิริยา คาย พลังงาน ถ้าเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานพลังงานจะอยู่ฝั่งสารผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะคราวนี้นะคะก่อนจะไปต่อ เรามาดูนะคะแบบฝึกหัดกัน ถ้าเขาให้ประโยคยาวๆมานะคะแล้วให้เราเขียนเป็นสมการนะคะจะเขียนสมการได้อย่างไรนะคะเขาบอกว่าการเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้อีเทน ตรงนี้พิมพ์ผิดนะคะอีทีน ในอากาศโดยใช้แก๊สอีทีน1โมเลกุล ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน3โมเลกุล แสดงว่าแก๊สอีทีน นะคะและแก๊ส ออกซิเจนมาทำปฏิกิริยากันแสดงว่า2ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสารผลิตภัณฑ์ไม่ใช่พูดใหม่พูดผิดนะคะแสดงว่า2ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นนะคะคราวนี้เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำแสดงว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเนี่ยก็เป็นสารผลิตภัณฑ์เนาะอีกครั้งนะคะแสดงว่ามีอีทีนและออกซิเจนเป็นสารตั้งต้นและก็มีคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งมันยังไม่จบเขาบอกว่าได้พลังงานความร้อนออกมาด้วย ดังนั้นได้ทีหลังก็แสดงว่าน่าจะเป็นการคายพลังงานนะคะดังนั้นเมื่อคายพลังงานพลังงานก็จะอยู่ฝั่งสารผลิตภัณฑ์นะคะอย่างดังนั้นข้อนี้ อีทีนและแก๊สออกซิเจนทำปฏิกิริยากันอีทีน1โมเลกุลก็จะเขียนสมการได้แบบนี้ค่ะ C2H4 เป็นแก๊สดังนั้นวงเล็บด้วยแก๊สนะคะ เป็น 1 โมเลกุลแสดงเลข 1 เราจะใส่เลข 1 ไว้ด้านหน้าแต่ถ้าเป็นเลข 1 ไม่ต้องเขียน นะคะทำยากับออกซิเจน 3 โมเลกุลออกซิเจนเป็นแก๊ส 3 โมเลกุลใส่เลข 3 ไว้ด้านหน้า นะคะ เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 2 โมเลกุลเอาเลข 2 ใส่ไว้ด้านหน้า ได้น้ำด้วย น้ำ นะคะถ้าเขาไม่ได้บอกว่าไอน้ำแสดงว่าน้ำก็น่าจะเป็นของเหลว นะคะจำนวน 2 โมเลกุล ไว้ด้านหน้าแบบนี้ และได้พลังงานความร้อนออกมาด้วยนะคะตรงนี้ก็บวกกับพลังงาน เห็นไหมคะอ่ะเวลาคำว่า พวกคำว่าพลังงานนี้นะคะนอกจากพลังงานแล้วอาจจะเขียนเป็นตัวเลขอย่างเช่น20 กิโลจูล ตรงนี้นะคะอาจจะเปลี่ยนเป็น20 กิโลจูล ต่อโมล100 200เป็นตัวเลขนะคะประมาณนั้น โอเคไหมต่อไปเลยข้อที่2นะคะ เขาบอกปฏิกิริยาต่อไปนี้สารตั้งต้นคืออะไร สารตั้งต้นคือแน่นอนก็คือ A กับ B ต่อไปแล้วฝั่งขวาเป็นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือ C ข้อนี้มีการบวกพลังงานไว้ที่ฝั่งสารตั้งต้นแสดงว่าเป็นปฏิกิริยา ดูดพลังงาน นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ปฏิกิริยาต่อไปนี้นะคะสารตั้งต้นคืออะไร C2H4 บวก H2 ได้ C2H6 บนลูกศรเนี่ยมีนิกเกิลอยู่ด้วยนะคะแสดงว่าสารตั้งต้นอยู่ทางซ้าย 2 ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นเขียนลงไปเลย นะคะ สารผลิตภัณฑ์ก็คือ C2H6 ข้อมูลเพิ่มเติมคือใช้ นิกเกิลเป็น ตัวเร่ง โอเคเนาะดังนั้นในเรื่องของสมการเคมีนะคะนอกจาก อย่างแรกเลยก็คือให้เรารู้ว่าด้านซ้ายคือสารด้านขวาคือสารผลิตภัณฑ์เนาะและก็สัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้บอกสถานะของสาร S แทนของแข็ง L แทนของเหลว G แทนแก๊ส AQ คือสารละลายน้ำ นะคะ ถ้าสมมติปฏิกิริยาไหนมีตัวเร่งจะมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งเขียนอยู่บนลูกศรแสดงว่าสารนั้นแหละเป็นตัวเร่งนะคะหรือถ้ามีความร้อนก็จะใช้เป็นสามเหลี่ยม นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน จะเขียนพลังงานไว้ที่สารตั้งต้น ถ้าคายพลังงานจะเขียนพลังงานไว้ที่สารผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับเรื่องสมการเคมีก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันในตอนถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ